เสาร์อาทิตย์ ฮิตเป็นพิเศษ โดยมหานครทีม และแอ๊ด คาราบาว ศิลปินแห่งชาติ
มาเข้าสู่ช่วงของ Champion Diary นะครับ แล้วก็วันนี้นะครับเราจะมาพูดคุยนะครับกับอีกหนึ่งท่านที่ประสบความสำเร็จในชีวิตนะครับ ด้วยการที่ ยึดหลักการทำเกษตรทฤษฎีใหม่ตามแนวพระราชดำริในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับ วันนี้เราจะมาคุยกับคุณ ราชัน ชาติสุดนะครับ สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับพี่โจครับผมนายราชัน
ครับผมอ่านนามสกุล
ชาติสุทธิครับพี่โจครับ
อ๋อชาติสุทธินะผมจะถามอยู่ว่าผมอ่านถูกหรือเปล่านะ
ครับ <laughs> ครับพี่โจครับครับผม
ครับผมครับ ผมเห็นในในรายละเอียดครับคือเป็นกรรมการผู้จัดการบริษัทภูริชาเดเวล็อปจำกัดเจ้าของ BN RESORT อำเภอทับทันจังหวัดอุทัยธานีเมื่อวานแถวบ้านไร่มีน้ำ
ใช่ครับ
น้ำป่าไหลหลาก
น้ำท่วมครับ
อุดเขาบอกใกล้ๆอำเภอเลยไหมนะฮะใกล้ๆกันไหม
ใช่ครับใช่ครับ ใช่ใช่ครับไม่ไม่ไกลครับอำเภอบ้านไร่ก็จะเป็นเทือกเขาที่เป็นของเทือกเขาสูงนะครับติดกับห้วยขาแข้งผืนป่าห้วยขาแข้งนะครับ
อืม
พอพอฝนตกเยอะๆนะครับหลายลูกบาศก์หลายร้อยลูกบาศก์เมตรมันก็ไหลลงมาในในช่องถนนก็ทำให้เกิดภัยพิบัติเหมือนทางเหนือที่เกิดขึ้นนะครับเพราะว่าปีนี้ผมว่า climate change หรือว่าสภาพภูมิอากาศที่เปลี่ยนแปลงไปมันก็มีผลกระทบให้กับพื้นที่เราหลายๆพื้นที่นะครับ
อืม อ๋อครับแล้วเมื่อคืนที่ผ่านมาอันนี้ผมถามนอกเรื่องแล้วนะเมื่อคืนที่ผ่านมาคือพอได้ยินข่าวว่ามีน้ำป่าไหลหลากนี่ตกใจไหมฮะ
ก็ตกใจนะครับเพราะว่าในจังหวัดอุทัยเราเนี่ยยังไม่ค่อยเคยพบนะครับที่เป็นแบบนี้นะครับยังไม่เคยพบ แต่ว่าก็ก็แปลกใจอยู่ครับที่มีน้ำน้ำป่าไหลหลากเข้ามาในระดับที่เรียกว่าน่าตกใจอะครับน่าตกใจครับผม
ฮะ อืมฮะเพราะว่าผมดูบอกเฮ้ยมันใกล้กันเลยเดี๋ยวอำเภอทับทันกับอำเภอบ้านไร่ต้องถามท่านหน่อย
ใช่ครับไม่ไกลครับไม่ไกลครับพี่โย
ไม่ไกลนะครับแต่เห็นได้ข่าวว่าตอนนี้น้ำคือมามาไวไปไวไปแล้วเรียบร้อย
ครับ ใช่ครับใช่ครับเป็นน้ำน้ำหลากครับเพราะว่าพื้นที่ตรงนั้นเป็นพื้นที่ลาดชันสูงนะครับน้ำเลยแรงครับ
ครับ อืม
มันไหลจากที่สูงเหมือนทางเหนือเหมือนกันครับแล้วก็ไหลลงไปในในห้วยหนองลำคลองก็หมดแล้วครับได้ใช้เวลา
เออ
รวดเร็วครับไม่ได้ท่วมขังอะไรครับ
อ๋อโอเคครับอ่ะงั้นเรามาคุยเรื่องเรื่องงานเราดีกว่าเราคุยเรื่องงานของคุณราชันดีกว่านะครับคุณราชัน
ครับผม
เอ่อก่อนจะมาทำสวนเกษตรอินทรีย์ก่อนจะมาเป็นเจ้าของ BN RESORT นี่ทำอะไรมาก่อนครับ
ครับก็จริงๆตอนนี้ผมก็ยังเป็นเจ้าหน้าที่รัฐอยู่นะครับทำงานควบคู่กันไป
อืม
ก็เป็นเจ้าของโรงแรมสวนเกษตรอินทรีย์รีสอร์ทหรือ BN RESORT ทับทันอุทัยธานี
ครับ
แล้วก็มีอพาร์ตเมนต์นะครับบ้านภูริชาที่จังหวัดนครสวรรค์ด้วยเดิมผมเป็นคนนครสวรรค์นะครับพี่โจครับ
อืม อ๋อเหรอครับ
ก็ครับผมก็น้อมนำ
แล้วแล้ว
น้อมนำคำสอนของในหลวงรัชกาลที่เก้าครับเรื่องอาชีพครับเปรียบเสมือนเสาบ้านครับพี่โจครับเพราะว่าถ้าเรามีอาชีพเดียวนะครับเหมือนกับเสาหลักมีอยู่เสาเดียวเนี่ย
ครับ อืม ครับ
บ้านเรามันก็จะไม่มั่นคงเท่าไหร่ถ้าเกิดวิกฤตปัญหาเนี่ยมันก็ทำให้เราสั่นคลอนแล้วก็ทำให้มีปัญหาได้ผมก็เลยน้อมนำว่าเราอาจจะมีอาชีพเดียวไม่ได้นะครับเราก็ค่อยเสริมอาชีพนะครับอาชีพแรกที่ผมออกมาทำนี่เป็นเป็นร้านสะดวกซื้อนะครับพี่โจแต่ว่าตอนนี้เนี่ยปิดปรับปรุงถาวรไปแล้วครับ
อืม เออ ครับ ปิดปั๊บ
เพราะว่า
ปิด
ด้วยความที่เราไม่ไม่ถนัดเรื่องเรื่องธุรกิจแรกๆนะครับที่ออกมาก็เราก็มาวิเคราะห์สวอตของตัวเองว่าเราทำไมถึงสู้ไม่ได้นะครับ
เออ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 ครับ ครับ ครับ
ก็อุตส่าห์แบบอะไรนะฮะ ไปซื้อแฟรนไชส์จากร้านสะดวกซื้อเบอร์สองของประเทศไทยแล้วแต่พอไปเจอเบอร์หนึ่งเข้ามาใกล้ๆมันก็มันไม่สามารถแข่งขันกันได้ก็เลยต้องปิดปรับปรุงถาวรไปครับพี่โจ
อืม อืม
ในอาชีพแรกที่ออกมานะครับอาชีพแรกที่ออกมาเราก็ได้ประสบการณ์ครับว่าการทำธุรกิจเนี่ยมันไม่ง่ายครับมันมันมีปัจจัยหลายอย่างนะครับพี่โจ
ครับผม อ่ะครับ
และหลังจากนั้นเนี่ยผมก็เริ่มคิดว่าจะทำอะไรต่อดีบังเอิญผมจบวิศวโยธาครับพี่โจ
อืม
ก็เลยมาพัฒนาธุรกิจเรื่องกันเอ๊ะเราจะสร้างอาคารพาณิชย์ขายได้ไหมก็มานั่งทำแผนนะครับว่า
อืม อืม
เราจะทำยังไงได้บ้าง นะครับก็เริ่มทำแผนธุรกิจนะครับแล้วก็เริ่มติดประกาศขายแล้วก็สร้างอาคารพาณิชย์ให้ขาย
อ่าฮะครับครับ
ครับผมมีมีเสียงรบกวน
เออเมื่อ ฮะมีเสียงรบกวนเข้ามาฮะ
อ๋อได้ครับได้ครับเจ้าครับ
ครับ
นะครับ
ครับ
ก็ก็ขายแล้วก็ประสบความสำเร็จในการการสร้างบ้านขายนะครับ
ครับ
ตอนนั้น
ครับอ่ะแล้วทำไม
พอสร้างบ้าน
ทำไมทำไมอยู่อยู่รีสอร์ท มาสร้างที่ อำเภอทับทัน
ใช่ครับ อ่าพอพอสร้างบ้านขายเสร็จเราก็มีกำไรมีเงินเหลือแต่อาชีพที่ผมใฝ่ฝันนะครับพี่โจครับเป็นอาชีพเกษตรกร นะครับหลังจากที่ผมทำอาชีพ วิศวกรแล้วก็มีอาชีพเกษตรกรนี่แหละครับที่ใฝ่ฝันก็เลยว่าลองมาดูว่าเราจะทำอะไรกับอาชีพเกษตรกรได้บ้างเพราะว่าบ้านผมจริงๆแล้วเป็นคนนครสวรรค์มันจะเกิดปัญหาเรื่องน้ำท่วมนะครับน้ำท่วมแบบห้าปีท่วมทีเราปลูกอะไรแล้วเราก็ไม่สามารถเก็บผลผลิตได้มันก็ตายผมก็เลยลองสอบเสาะหาพื้นที่ที่น้ำไม่ท่วมจะได้ทำการเกษตรได้อย่างปลอดภัยครับเพราะว่าน้ำท่วมเนี่ยเข้าใจพี่น้องประชาชนเลยพอน้ำท่วมมันเป็นปัญหาจริงๆท่วมขังหลายๆเดือนเนี่ยนะครับ
อืม อืม ครับ
ทำให้มันเสียหายผมก็เลยถามกำนันผู้ใหญ่บ้านว่าพอจะมีที่ทางที่ขายที่มันจะเป็นที่ดอนหน่อยไหมครับที่น้ำไม่ท่วมเนี่ย
อืมอืมอืม
ก็เลยมาซื้อที่ทับทันครับเพราะทับทันจะเป็นพื้นที่ค่อนข้างสูงนะครับ
อืมครับ แล้วแล้วแล้วเริ่มต้นเริ่มต้นก่อนที่จะทำ
อ่าแล้วก็เริ่ม
BN RESORT ก่อนจะทำอะไรต่างๆนี่มันมันเริ่มมาจากอะไรครับพอเจอพื้นที่แล้วเราจะทำอะไรนะครับ
พอเจอพื้นที่พอเจอพื้นที่ปั๊บเราเราก็ปรับปรุงพื้นที่เนี่ยให้เป็นเรื่องเกษตรกรรม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยครับพี่โจ
ครับ
เริ่มจากน้อมนำทฤษฎีในหลวงรัชกาลที่เก้ามาใช้เรื่องเศรษฐกิจพอเพียงครับเรื่องการจัดสรรที่ดินครับ
ครับ อืม
ก็สิบ สามสิบ สามสิบ สิบนะครับเรื่องแหล่งน้ำเป็นเรื่องแรกที่ที่เราจะทำนะครับเพราะว่าตอนแรกเนี่ยที่ดินเดิมเนี่ยเป็นที่นาอย่างเดียวแล้วเกษตรกร
ครับ
พื้นถิ่นเนี่ยเขาก็ใช้ปุ๋ยอย่างเดียวใช้ปุ๋ยกับยาฆ่าแมลงจนที่ดินเนี่ยผมเอาไปตรวจวิเคราะห์นะครับค่า เอ็น ศูนย์ พี ศูนย์ เค สองร้อยเจ็ดสิบหก นะครับ
อืม
ค่าไนโตรเจนไม่มีเลยฟอสฟอรัสศูนย์นะครับแล้วก็มีแค่ค่าโพแทสเซียมที่สูงเพราะว่าเขาเผาด้วยครับพอทำแล้วก็เผา
อ๋อครับ
ผมก็เลยเริ่มจากการขุดแหล่งน้ำครับเริ่มการจัดสรรแหล่งน้ำโดยที่น้อมนำเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยดู YouTube ของศาสตร์พระราชาจนขึ้นใจครับว่าเราควรจะทำทางน้ำต้องมาจากทางไหนก็ถามคนพื้นถิ่นครับว่า
อืมอืมอืม
น้ำที่จะเข้าในช่วงน้ำหลากจะทำยังไงก็ขุดดินแล้วก็ไปทำคันกั้นทำท่อน้ำเข้าทำคลองไส้ไก่ที่จะเชื่อมโยงนะครับแล้วก็ทำนาในพื้นดินเดิมนี่แหละครับแล้วก็ปรับปรุง
ครับ อืม
สถานที่ตอนแรกผมขนาดปลูกหว่านปอเทืองเข้าไปนะครับพี่โจยังไม่ขึ้นเลยครับปอเทือง
โอ้โห
คือดินไม่มีไม่มีแร่ธาตุอะไรเลยครับ
ครับ
เราก็ต้องเอาขี้ควายเอามูลสัตว์ให้เขามาเลี้ยงสัตว์ในในปีแรกนะครับ
อืม
พอปีที่สองก็เริ่มมีหญ้าขึ้นแล้วเอาปอเทืองปลูกปรับปรุงบำรุงดินจนทำเป็นที่นาแล้วผมก็อย่างที่นำเรียนนะครับผมเป็นวิศวกรแล้วก็สร้างบ้านขายเริ่มมีมีพวก วัสดุ ทางการก่อสร้างอยู่ผมก็เลยมาสร้างบ้านสามหลังที่ที่ที่ดินอันนี้นะครับ
อ่าฮะ ครับ
แล้วพอสร้างบ้านสามหลังก็สร้างอย่างที่เราชอบอะครับมีระเบียงอยู่ริมน้ำ นะครับมีจุดพักผ่อน
ครับ
แล้วคนแถวนั้นนะครับพี่โจมามาขอเช่าครับ มาขอเช่าเพราะว่าเวลาเขามาเยี่ยมบ้านปู่ย่าตายายนะครับ
ฮะ
เขาก็ไปนอนบ้านปู่ย่าตายายไม่สะดวก
อ่าก็มานอน
ก็มาเช่า และอ่ามานอนที่นี่มีแอร์มีอะไรเรียบร้อยแล้วก็ เข้าไปหาปู่ย่าตายายกลางคืนก็มาพักผ่อนจนผมมาเสาร์อาทิตย์ก็ไม่ได้สามารถพักผ่อนได้เพราะว่าไม่ว่าง
ครับ <laughs> โดนแย่งโดนแย่งที่
อะไรอย่างเงี้ยครับ โดนแย่งมันก็เลยไปประกาศว่าเออสามหลังเต็มนะครับผมก็ทำหลังที่สี่
อ่า ฮะ
สี่ก็เต็มก็เลยว่าเอ๊ะทำยังไงเราก็เลยไปจดเป็นโฮมสเตย์ครับทีแรกจดโฮมสเตย์เพราะกฎหมายสมัยก่อนของโฮมสเตย์เนี่ยมีสี่ห้องไม่เกินยี่สิบคนนะครับแต่กฎหมายปัจจุบันเนี่ยปรับเปลี่ยนทางปกครองนะครับปรับเปลี่ยนเป็นแปดห้องไม่เกินสามสิบคนก็เพื่อช่วยให้พ่อแม่พี่น้องในการทำธุรกิจโฮมสเตย์ได้ได้มากขึ้นนะครับ
ครับ ครับ อืม ครับครับผมครับ
อ่าพอทำสี่ห้องเสร็จผมก็เป็นหกห้องก็เต็มอีก
อ่า
นะครับพอพอหกห้องเต็มสองปีผมก็นั่งคิดแล้วมันน่าจะเริ่มเป็นธุรกิจได้แล้วครับ
อ่าเรา
ก็ทีนี้ก็ขยายครับเริ่มทำสระว่ายน้ำเริ่มทำห้องนะครับเราก็ตอบโจทย์โดยที่ว่าลองถามคนที่เข้ามาพักเขาชอบอะไรเขามาเป็นครอบครัวสี่คน
ครับ อืม
อยากมีห้องพักที่เป็นแบบสี่คนอยู่ด้วยกันอะไรเงี้ยครับอย่างผมมีครอบครัวก็อยากไปสี่คนไม่ใช่งั้นก็ต้องห้องละสองคนสองห้องซึ่งไม่สะดวกผมก็เลยสร้างโรงแรมตรงนี้ขึ้นมาให้ตอบโจทย์ความเป็นครอบครัวมีสระว่ายน้ำ
ครับ ครับ
มีคล้ายๆ pool access สำหรับสี่ท่านออกมาก็ดูบุตรหลานของตัวเองว่ายน้ำอยู่ข้างหน้าอะไรเงี้ยครับ
ครับ
ตอนนี้ก็เรามีสิบหกห้องและมีโฮมสเตย์อีกสี่ห้องครับพี่โจก็รองรับการประชุมสัมมนาก็ได้นะครับมาเรียนรู้เกี่ยวกับด้านการเกษตรนะครับเกี่ยวกับทฤษฎีใหม่สร้างแรงบันดาลใจให้กับเกษตรกรหรือผู้คนที่อยากทำธุรกิจเกี่ยวกับที่พักนะครับแล้วก็สร้างประสบการณ์ดีๆเวลาคนที่มาพักเนี่ยเขาก็พูดว่าเหมือนมาบ้านญาติครับที่มาพักที่โรงแรมนะครับพี่โจ
อืมครับ อืมครับครับ
เพราะว่าไอ้ห้องพักที่ผมทำเนี่ยมันก็เหมือนกับที่เราชอบยังไงเราก็ทำอย่างนั้น
อืม
คนที่มาพักก็น่าจะชอบคล้ายๆเราครับในยามค่ำคืนเนี่ยของผมพอไม่ใช้สารเคมีจะพบกับหิ่งห้อยนะครับน้องหิ่งห้อยโชว์ตัวด้วย
อ๋อครับ
ครับอ๋ออย่างนั้นเลยครับ
มีมีหิ่งห้อยโชว์อ่านะฮะ
ครับนะมีหิ่งห้อยด้วย
นะครับตอนนี้ตอนนี้ห้องมีกี่ห้องแล้วครับ
ทั้งทั้งหมดมีประมาณยี่สิบห้องครับ
โอ้จากสามกลายเป็นยี่สิบนะครับ
ใช่ครับมีมีห้องประชุมมีสระว่ายน้ำนะครับมีการ
ครับ มี
ศึกษาเรียนรู้มาอบรมมาฝึกอบรมได้เลยครับ
อืมมีบ่อเลี้ยงปลานี่ปลาอะไรครับ คือปลา
บ่อเลี้ยงปลานี่เราเราเลี้ยงปลาเบญจพรรณนะครับปลาหลักๆก็เป็นปลากินพืชนะครับปลาเกล็ดอย่างเช่นปลานิลปลาตะเพียน
อ่า
นะครับแล้วก็ปลาใหญ่ๆคือปลาบึกครับผมปล่อยไว้ตอนนี้ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ โลแล้วครับ
โอ้โหครับ
ตอนนี้ครับตัวใหญ่เลยครับ ปลาบึกนะครับแล้วก็พวกปลากินเนื้ออย่างเช่นปลาช่อนเนี่ยเขาก็มาเองเราก็เราก็ให้เขาอยู่ด้วยกันเป็นการคัดสายพันธุ์ไปในตัวครับปลาตัวไหนอ่อนแอว่ายไม่เร็วปลากินเนื้อก็จะมากินเป็นอาหาร
<laughs> แหม เออครับ อ่าครับผมครับอ่ะอันนี้เป็นว่าผมระบุเอ่อสอบถามนิดนึงเผื่อบางคนที่สนใจเอ้ยอยู่ตรงไหนนะ
อะไรอย่างเงี้ยครับ ครับ ครับพี่โจ
BN RESORT เนี่ยต้องพิมพ์ผมเมื่อกี้เข้าไปดูใน Google Map แล้วต้องเขียนภาษาไทยเขา BN RESORT มันจะขึ้นมาเลยว่า BN RESORT ทับทันอุทัยธานี
ใช่ครับพี่โจครับหรือว่าโรงแรมสวนเกษตรอินทรีย์รีสอร์ทครับ
ใช่นะครับ อ่านะฮะ
ก็ขึ้นเหมือนกันครับ
โรงเรียนโรงแรมสวนเกษตรอินทรีย์รีสอร์ทก็ได้
รีรีสอร์ท
นะครับอยู่
ได้ ที่
อยู่อยู่เลยจากทางเข้าของทางถนนเส้นหลักเนี่ยกี่กิโลครับเข้าไปตรงนั้นฮะ
อ่าเข้าไปถ้าจากถนนเส้นหลักที่เข้ามาในเมืองก็ประมาณหกกิโลนะครับและจากอำเภอเมืองมาทับทันอีกประมาณสิบเจ็ดกิโลครับพี่ประมาณยี่สิบกิโลก็ไม่ไกลครับครึ่งชั่วโมงน่าจะถึงจากเส้นหลักนะครับ
ครับ อืมก็ อืมน่าสนใจทีเดียวเอาเป็นว่าตอนนี้
ครับแล้วก็
มีสายมารออีกหนึ่งสายครับนะฮะพร้อมจะคุยกับเอ่อทางคุณราชันนะครับพี่แอดยืนยงโอภากุลนะครับเดี๋ยว
ครับ ได้ครับ โอ้ผมขอบพระคุณครับ
เสาร์อาทิตย์ ฮิตเป็นพิเศษ โดยมหานครทีม และแอ๊ด คาราบาว ศิลปินแห่งชาติ
แบ่งปันครับ
สวัสดีครับพี่โจคุณราชันครับสวัสดีครับ
อ๋อครับผมอ่ะพี่แอดมาแล้วครับผม
อ๋อสวัสดีครับพี่แอดครับสวัสดีครับผม
ครับ
สวัสดีครับพี่แอดครับผมครับ
น่าสนใจนะเรื่องคุณราชันที่ใช้เกษตรทฤษฎีใหม่ แล้วก็
ครับขอบพระคุณครับพี่แอดครับ
เศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงรเก้า
ครับ
แล้วมันเป็นอะไรที่ที่มัน
ครับผม
work มากอ่ะ
ครับ
ผมก็ยังเคยเขียนเพลงยังจำได้เลยว่า
ครับผม
สิบห้าไร่เนี่ยถ้าเกิดว่าครอบครัวหนึ่งเนี่ย ทำกันจริงๆเนี่ยทำนาห้าไร่ทำสวนห้าไร่ นะครับแล้วก็ขุดบ่อปลาสามไร่แล้วก็เป็นเรือนหอสองไร่
อืม อืม
สิบห้าไร่เนี่ย ครอบครัวหนึ่งอยู่ได้สบายเลย
สบายเลยครับพี่แอดครับสบายเลยครับ
อืม ครับ
แต่วันนี้พวกเราไปเน้นทำธุรกิจไปทำเกษตรแบบอุตสาหกรรมไง
จริงครับจริง
ครับ
ใช่ครับพี่แอด
ไปปลูกไปไปปลูกพืชพืชตามตลาดที่ต้องการอ่ะเราไม่ได้ปลูกพืชเพื่อเรากินอยู่ มันก็เลย
อืม
ใช่ครับใช่ครับ
ทำให้เราจนนะอืม
ใช่ครับแล้วก็ฤดูกาลมันก็เดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลงราคานะครับพี่แอด
จ้ะ ใช่แล้วก็
<laughs>
เป็นเกษตรกร ประเทศไทยอยู่กับปุ๋ยเคมีอยู่กับโอ้
ครับผม
ยาฆ่าแมลงอยู่กับอะไรมัน
ฮะ
สุขสุขภาพก็ไม่ดี
อืมครับ
มันต้องมันต้องมันมันต้องมีการปฏิวัตินะในหลวงท่านปฏิวัติให้เราแต่พวกเราก็ไม่ได้ทำแต่มีคุณราชันเนี่ยทำดีครับ
ใช่ครับใช่ครับ ครับผม ใช่ครับนั่นนะครับผมก็พยายาม โอ้ขอบพระคุณขอบพระคุณครับผมก็พยายามจะน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงแล้วผมเป็นศูนย์เรียนรู้ด้วยครับพี่แอดก็เรียนรู้จากอาจารย์ยักษ์นี่นะครับ
เยี่ยมเลย
อาจารย์ยักษ์ก็ผมก็เรียนรู้จาก
ครับผม
YouTube นี่แหละครับของอาจารย์ยักษ์ที่สอนแล้วก็เอามาใช้
อืม
ทำนาเองมีเครื่องสีข้าวเองครับมีเลี้ยงไก่ไข่ครับเลี้ยงปลาและก็พืชผักที่เราชอบเราก็ปลูกครับ
ครับเยี่ยมเลย ครับ
อ๋อครับผม
คือเรื่องเรื่องดินนี่ต้องให้อาจารย์ยักษ์อาจารย์ยักษ์เลยเพราะท่านท่านเป็นปราชญ์เรื่องดินโดยเฉพาะ
ครับ
ครับผม
ครับอ่ะคุณคุณราชันมีอะไรจะสอบถามพี่แอดเพิ่มเติมไหมครับได้เลยนะฮะ
อ๋อครับผมก็ต้องก็ต้องชื่นชมครับผลงานพี่แอดทุกอย่างนะครับที่ที่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเพลงแล้วก็เรื่องอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมต่างๆก็ติดตามอยู่นะครับพี่แอดก็ยังไงก็ได้ครับผม
ครับต้องช่วยกัน เรื่องเรื่องสิ่งแวดล้อมนี่เป็นเรื่องสำคัญเป็นเรื่ององค์รวมเลยระดับนานาชาติเลยต้องช่วยกัน
ครับผม ครับผม ครับผม
ครับ
ครับพี่ครับพี่แอดมีอะไรแนะนำคุณราชันเพิ่มเติมไหมครับกับ
ครับ
ก็
รีสอร์ทที่นี่
ถือว่าที่ทำทำได้ก็ถือว่าประสบความสำเร็จ ได้ดีแล้วนะ
ครับ ครับ
ขยายตัวออกมาได้ถึงถึงมีแปดตอนนี้ยี่สิบกว่าห้องแล้วใช่ไหมครับ
นี่ยี่สิบกว่าห้องแล้วครับพี่แอดครับ
รวมแล้ว โอเคแล้วก็มีหอมีห้องประชุมด้วยมีห้องจัดสัมมนามีคงจะแต่งงแต่งงานได้ด้วยจัดวันเกิดอะไรได้อย่างเงี้ยโอเคแล้วครับ
ใช่ครับรับงานแต่งงานได้นะครับครับก็คราวที่แล้วมีชาวนอร์เวย์มาแต่งงานที่เราหกสิบคนครับชาวต่างชาติมาแต่งงานที่เรา
โอเค
โอ้โห
นะครับ
ครับผม
คือถ้าเราไม่ไม่ไม่มากมากเกินไปอยู่อย่างนี้เรามีความสุขเราพอพอเพียงเราก็โอเค นะครับก็ดีใจด้วยก็อยากให้เป็นแบบอย่างให้กับชาวลูกทุ่งมหานครว่าถ้าใครที่มีพื้นที่
อืม
เริ่มจากพื้นที่ของคุณราชันซึ่งเป็นพื้นที่ที่แม้แต่ปลูกปอเทืองยังไม่ขึ้นเลยอ่ะแต่ในที่สุดก็สามารถเอาชนะได้
ครับผม
มาทำ
อืม
ครับผม
เศรษฐกิจทำเกษตรทฤษฎีใหม่ได้
อ๋อครับผม
ก็ลองติดต่อคุณราชันดูนะครับ
ได้ครับผมครับครับ
ครับผมขอบพระคุณครับพี่แอดครับขอบพระคุณครับ
คุณ ขอบคุณพี่แอดยืนโยโอภากุลด้วยครับขอบคุณพี่แอดคาราบาวครับผมขอบคุณ
ครับขอบคุณครับพี่โจครับ
ครับขอบพระคุณครับพี่แอดครับ
ครับขอบขอบคุณคุณราชันชาติสุทธิด้วยนะครับครับผม
ครับผมครับพี่โจครับขอบพระคุณครับรายการลูกทุ่งมหานครด้วย
ครับครับครับ
ครับ
ครับ
ครับขอบคุณครับครับผมครับ
เสาร์อาทิตย์ ฮิตเป็นพิเศษ โดยมหานครทีม และแอ๊ด คาราบาว ศิลปินแห่งชาติ